วันที่ 11 สิงหาคม พุทธศักราช 2563 สถานีพัฒนาที่ดินมหาสารคามจัดงาน โครงการปลูกไม้ยืนต้นเพื่อการอนุรักษ์ดินและน้ำเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 68 พรรษา โดยมีนายก่อเกียรติจันทร์พึ่งสุข ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาที่ดินเขต 5 เป็นประธานในพิธี พร้อมหัวหน้าส่วนราชการ จิตอาสาพระราชทาน และพี่น้องประชาชนลงทะเบียนเพื่อบันทึกการปลูกต้นไม้ และร่วมปลูกไม้ยืนต้น ล้านกล้ารักแผ่นดิน เพื่ออนุรักษ์ดินและน้ำ เพิ่มพื้นที่ป่า ณ สถานีพัฒนาที่ดินมหาสารคาม อันเป็นการถวายความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว